เลิก สงกรานต์เปลี่ยนไปมาก อึ้งลุคล่าสุด แมท ภีรนีย์ หั่นผมสั้นหลังเลิก สงกรานต์ดูเปลี่ยนไปมาก ออกมาเปิดใจแบบไม่มีกั๊กไปแล้วสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทย ถึงเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไฮโซสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ตอนนี้ได้เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยและกลับมาใช้สถานะคำว่าโสดอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่แมท ภีรนีย์ได้ให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปภาพตัวเองอีกครั้งพร้อมเขียนแคปชั่นสุดเด็ดตามสไตล์ตัวเองว่า มีแต่ลิฟท์ที่เอาเราลงงานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย โดยแต่ละคนได้ส่งอีโมจิรูปหัวใจเพื่อส่งกำลังใจให้เธออย่างรัวๆและล่าสุดหลังไว้ ผมยาวมานานจนหลายคนชินตาสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทย ซึ่งล่าสุดทอตัดสินใจตัดผมสั้นเลยติ่งหูมานิดเดียวเองค่ะคุณและเธอก็ตัดมาร่วมอาทิตย์ได้แล้วบอกเลยค่ะว่าหน้าเด็กมากๆ ใครเห็นเป็นต้องอึ้ง เพราะสวย และเหมาะกับเธอสุดๆ ล่าสุดเธอก็ปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารัก สวยๆ ของตัวเองผ่านสตอรี่อินสตาแกรมแมท ภีรนีย์โชว์ผมสั้นให้ได้ชมกันชัดๆ คนบันเทิง และแฟนคลับแห่กดไลค์ดูหน้าเด็กลงไปมาก แม้ว่าตอนนี้อายุ 33 ปีแล้วบอกเลยค่ะว่าทรงนี้สาวๆ หลายคนฮิตมากในช่วงซัมเมอร์ ทั้งนี้หากใครอยากติดตามเพิ่มเติม ก็สามารถไปติดตามต่อได้ที่ IG โดยแมทได้เปิดใจเรื่องเลิกสงกรานต์ไว้ว่า เลิกแล้วค่ะแมทจะเล่า detail คร่าวๆดีกว่าค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นประเด็นมันก็จะถูกแต่งขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเท่าที่ฟัง หรืออ่านข่าวมาหลายๆ วันมันมักจะมีเรื่องไม่จริงเยอะนะคะแมทลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว แต่ว่าการเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่า เธอเราไปแล้วนะ bye bye แล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันก็มีหลายๆ อย่างที่เรามีร่วมกันทำร่วมกันมันก็เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ค้างๆคาๆก้ำๆกึ่งๆ อยู่จนถึงรายการแฉที่แมทต้องออกตัว ไว้ก่อนเลยว่าที่บอกว่ายังไม่เลิก เพราะว่าเหมือนคุณป๋าและพี่สงกรานต์ทางบ้านพี่สงกรานต์ที่แมทพูดตลอด อันนี้คือเรื่องจริงว่า ครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูแล้ว ก็ให้ความเมตตาแมทมากๆ ทีนี้พอการที่เราจะบอกว่าเลิกแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า น่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบทุกคนรัก และเป็นห่วงแมทว่าลองลองดูก่อนไหม ยังพอไหวไหม หรืออะไรยังไง แล้วทุกคนให้ความเมตตาแมทด้วยการออกมาช่วยปกป้อง ซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะแมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พกว่าเป็นแค่พี่น้องกันเป็นแค่เพื่อนกัน